เบรกก็เอ้ยอาบก่อนได้ไงอะไรเงี้ยอ้าวทำไมกูจะอาบไม่ได้กูร้อนกูก็จะอาบอ่ะผมแม่งมากันมืดเลยอ่ะ
ฝนนะ
ไม่ใช่คนไง <laughs> เจ้าถิ่นครับ
ก็คือว่าพวกเขาเยอะ
มามือเปล่าไม่ว่าเท่าไหร่นะ แม่งมีดไม้แม่งสปาร์ต้าแม่งเข้ามาในคุกได้ไงอ่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะฮะเพื่อไม่การเสียเวลานะเราไปพบกับเขาเลยดีกว่า กบเยาวราช
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องๆถามหาอยากฟัง
ครับ
ประสบการณ์ของพี่กบเยาวราชครับจนในที่สุดวันนี้ผมก็มาจนได้นะครับด้วยจากการประสานงานหลายๆคนนะของแขกรับเชิญคนเก่าเราไม่ว่าจะเป็นออสเล็กบางซื่อ
ครับ อ๋ออาจารย์ออสครับครับเพิ่ง่ไปหามาเมื่อวันก่อนนี้
ใช น้องเอ็มออนิว
อ๋อไอ้มอนิวก็เพื่อนกันไปอุดหนุนอะไรรถกันอยู่ครับก่อนเข้าไป
โหดีใจมากครับ
พอดีเรียนจบเพิ่งออกมาได้แค่4 วันเองครับ เข้าไปมหาลัยชีวิตมา
อ๋อเหรออ๋อล่าสุดใช่ไหมที่เงียบหายไป
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
คดีนะฮะเอาล่าสุดก่อนเลยเนี่ย
ผลิตครับผลิตน้ำกระท่อมครับ
เป็นอีกหนึ่งคดีนะที่ตอนนี้ฮิตมากคือน้ำกระท่อม
ใช่ครับวัยรุ่นฮิตมากครับผม
ก็คือว่าย้อนไป8 เดือนใช่ไหมที่ไปติดมา
ใช่ใช่ครับ8 เดือน20 วัน
แล้วเขายกคดีมาอย่างไงเอาความรู้ผมอยากจะรู้สักนิด
คือยกมาคือว่ามาค้นพบเจอคือน้ำสำเร็จรูปแล้วอยู่ในหม้อแล้วก็มีกากกระท่อมแล้วก็มีใบกระท่อมมีกระทะไฟฟ้าอันนี้คือต้มเสร็จแล้วคือรอกินจังหวะก็มีตำรวจมาเหตุเกิดที่บ้านผมอะ
ครับ ครับ
ฟ้องร่วมกันผลิตกระท่อมครับ
ร่วมกันผลิตกระท่อมเนี่ยนะผมขอเตือนนะรู้ไว้เลยนะฮะโดนจับนะคดีคือผลิตร่วมกันผลิตน้ำกระท่อมนะครับแล้วก็ประกันออกมา
ครับผม ครับผม ประกันตัวออกมาครับแล้วก็48วันก็ไปฟังคำพิพากษาผมมีใบแดงประวัติผมเยอะผมก็เลยตัดสินติดมา8 เดือน20วันบวกพรกฉุกเฉินตอนนั้นมีพรกฉุกเฉินด้วยห้ามออกจากบ้านแล้วก็ห้ามมั่วสุมเกิน5คนผมอยู่กัน10คน
อ๋อ ยุคโควิดนะ
ใช่ครับ
ก็เลยต้องติดไปแต่คนอื่นอาจจะรอด
คนที่รอดก็คือว่าคนที่ไม่เคยมีประวัติครับแต่เสียค่าปรับไปแล้วก็รอลงอาญาไว้2
ได้ ไม่เคยทำ
ปี
ก็คือสุดท้ายก็เสียประวัติอยู่ดีนะไม่ควรนะผมบอกให้อันนี้ออกมาได้กี่วันนะ
ออกมาได้4 วันครับออกมาตั้งแต่วันอาทิตย์
4วันนะ 4 วันนี่นะมาเลยแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันนะว่าการเป็นอยู่ปัจจุบันกับย้อนไปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ก่อนอื่นกบเยาวราชฉายานี้ได้มายังไงฮะ
ครับ ก็ได้มาจากที่ตรงที่เขาเรียกว่าแต่ก่อนนั้นผมชอบฟังเพลงเยาวราชด้วยและอย่างบ้านผมอยู่ซอยเยาวราชอยู่ที่คลองตันครับซอยปรีดีพนมยงค์45จะเป็นซอยโรงงานหมากหอมเยาวราชเพราะเวลาผมโดนจับเนี่ยตำรวจจะชอบบอกผมว่ากูไปดักรอมึงที่เยาวราชมา2 อาทิตย์กูไม่เจอกูไปจับมึงได้ที่อย่างนี้กูไม่น่าไปที่เยาวราชนู่นเนี่ยเดิมทีผมไม่ใช่เยาวราชที่สำเพ็งที่อะไรนั่นมันไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เยาวราชที่คนจีนอะไรเยอะๆใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
ทุกคนอ่ะผมเชื่อได้เลยว่าต้องคิดเหมือนผมว่ากบเยาวราชคือเด็กเยาวราชแน่นอนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนี่ยฮะเรามารู้ความจริงกันวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม เพราะผมก็ไม่เคยบอกใคร
ผมว่ากบเยาวราชเนี่ยมีผลงานออกมาที่แบบว่าทำให้ทุกคนเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยรู้จักกบเยาวราชมีไหมฮะ
ก็จะเป็นคลิปดราม่าก่อนคือคลิปบอกรักแฟนก่อนบอกว่าผู้หญิงนี้ผมดูแลได้ที่ถ่ายในห้องน้ำอ่ะคลิปนั้นจะดังขึ้นมาก่อนเลยคลิปแรกคืนเดียวเลยคนดูเป็นล้านเลย
เป็นล้านเลยเหรอ
อีกคลิปหนึ่งมีคลิปหนึ่งที่ผมโพสต์ขายยาบ้าเทยาบ้าใส่จานแล้วโพสต์ขาย
เพราะอะไรอ่ะถึงกล้าโพสต์ออกสื่ออย่างนั้นเลยฮะ
มันเป็นอารมณ์ของตัวเองด้วยและอีกอย่างมันเป็นแบบเขาแฟนผมเขาอยากได้ของมันเป็นจำนวนเงินก็พอสมควรสำหรับผมตอนนั้นนะผมไม่ได้ขายเยอะ
อันนี้คือการละครั้งหนึ่งนะคือย้อนไปฮะย้อนไป
อันนี้กันละครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าแนะนำให้ขายเหมือนผมนะมันเป็นสิ่งผิดพลาดคือการตัดสินใจผิด
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วคำคำนี้จะพูดเข้าหูผมบ่อยที่สุดแม่งไม่เหมือนผัวเก่าเลยตรงนี้กูไม่น่าเลิกมาอยู่กับมึงเลย
อ๋อเพราะคำคำนี้เลยใช่ไหมประโยคนี้เลยใช่ไหมมันเจ็บจี๊ดเลย
ใช่ใช่ ใช่ กูอยู่กับผัวเก่าดีกว่าผัวกูยังรอกูอยู่อ่ะนั้นมึงก็ไปเฮ้ยแม่งไปจริงๆอ่ะ
อ้าวคือเราที่เราพูดเนี่ยเราประชด
ไปชด
แต่ไปไปมาไปเลย
มันเดินไปเลย
แล้วความที่เราโมโหปุ๊บก็เลย
ไม่เป็นไรหยิบของกลางทุกอย่างมาเทใส่จานหมดเลยตอนนั้นมีประมาณ8ถุง 1,600 เม็ดก็เลยบอกเอ้ยน้องถ่ายรูปให้หน่อยดิน้องมาบอกเอ้ยพี่เยอะไปเอาออกหน่อยนึง
<laughs> เราก็นึกว่าอย่าห้ามว่าพี่อย่าเลยนะเดี๋ยวพี่โดนจับอยู่นี่อ๋อที่ไหนได้พี่เยอะไปออก
พี่เยอะไป พอยังแต่กี่เม็ดผมไม่รู้หรอก
โอ
อันนี้อย่าไป้ทำตามนะ
อย่าไม่ดีนะผมบอกเลย
มันเป็นความคิดบ้าๆนะผมบอก
เดี๋ยวจะบอกว่าผลลัพธ์และผลลัพธ์เป็นไงฮะวันนั้นพอโพสต์เลยปุ๊บ
ผลลัพธ์คือว่าผมโพสต์ไปตอนบ่ายโมงตอนทุ่มหนึ่งผมออกไปเที่ยวมีวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาในผับอ่ะ3
ครับ
คนบอก FC พี่กบครับแล้วก็ยิ้มอ๋อครับครับขอถ่ายรูปกับพี่กบได้ไหมครับได้ได้ได้ก็อีกคนนึงถือกล้องอยู่ตรงโต๊ะเราเนี่ยแหละถือกล้องอย่างเงี้ยเราอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อีกคนนึงก็เดินมากอดคออ่ะ
ถือกล้องอยู่อ่ะ
กอดคออีกคนนึงถือกล้องอย่างเงี้ย
ถือกล้องอยู่อ่ะ
อีกคนนึงแต่ด้วยกันกอดคอ FC เลยครับพี่กบอีกคนนึงก็เลยเดินอ้อมมามือข้างนี้กอดเอวอย่างเงี้ย
ปุ๊บ กอดเอวเลยปุ๊บ
ปุ๊บจับไปเจอปืน
เจอปืนเรา
ผมก็หันไปมองยักหน้า พี่แน่นอนจริงๆเลยบอกครับคอยคนกอดคอก็ยิ้มพี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มแล้วก็ยิ้มก็กอดถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายพี่ทำไมถ่ายนานจังอะแล้วก็เมาตึงๆด้วย
ครับ
ขอรูปนึงเอายิ้มแบบสุดๆเลยแล้วก็ยิ้ม
อ่า
แล้วก็ยักหน้าโอเคไอ้คนที่กอดอย่างเงี้ยเริ่มแน่นละ
อ่า อืมอืม
คนที่จับปืนก็เริ่มรูดปืนนะไอ้นี่ล็อกมาปุ๊บแล้วดูนี่ก็ไม่ได้นะแล้วปืนออกจับแขนไขว้หลังปุ๊บเฮ้ยทำอะไรอ่ะบอกตำรวจ
เรียบร้อย อ้าวอ้าวอ้าว
ผมก็บอก
สรุปแล้วไม่ใช่ FC
ไม่ไหนแล้วสิ
โอ้โห
ไขว้หลังสับเดินออกเลย
โอ้โห
คำแรกที่ถามผมว่าออกมานอกผับปุ๊บถาดสีฟ้าอยู่ไหนที่โพสต์ยาขายมึงแม่งพวกขายยานี่หว่าอย่างเงี้ยทำไมไม่ขายกันเงียบๆขายกันอะไรเงี้ยมึงรู้ไหมมันไม่ดีอะไรเงี้ยกี่รอบแล้วสักขนาดนี้อะไรอ่ะ
อืม
อุ้ย8-9 รอบแล้วก็พี่ไม่เลิกอ่ะเลิกไม่ได้พี่ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจอะไรเงี้ยสังคมมันไม่ยอมรับตอนนั้นคนมีลายทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นมันเป็นช่วงหนึ่งที่พีคมากเลยคนมีรอยสักไปไหนโคตรลำบาก
อืม เขาตีทรงเอเลยใช่ไหม
ใช่ครับเขาตีเป็นเอเย่นเลย
แล้ววันนั้นก็
เรียบร้อยครับของกลางไม่เจออะไรไม่เจอก็เลยโดนปืนผมก็ไปประกันที่สอนอเลย
ออกสื่ออย่างนี้ อืม
ออกมาแต่ก่อนตัดสินติดเนี่ยผมโดนจับก่อนผมเข้าไปอยู่ฟื้นฟูอยู่แดน13ก็ไปมีเรื่องมีราวไปอะไรกันอย่างเงี้ยยันตำรวจมารับผมก็ไปต่อเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ทีนี้ในการที่มาเป็นแขกรับเชิญเรานะฮะมันก็ต้องมีประสบการณ์ในการที่เคยผิดพลาดก้าวพลาดเข้าไปอยู่ข้างในที่เริ่มเกเรตั้งแต่อายุ
มี ครับ 15ครับตอนเรียนอยู่ม.3 ครับโดนจับในโรงเรียนนะ
เล่าเหตุการณ์ที่แบบว่าที่พอจะรู้ว่าเราเนี่ยคือเด็กเกเรเนี่ยคือยังไงฮะเหตุการณ์วันนั้น
ก่อนหน้านั้นผมก็เห็นเขาสูบบุหรี่ผมก็สูบดมกาวผมก็ดมแล้วตอนนั้นเฮโรอีนมันกำลังระบาดมากกว่าพวกยาบ้าแต่ยาบ้าก็มาคู่ๆกันนี่แหละ
อันนั้นย้อนไปประมาณปีอะไรจำได้ไหม
36 36หรือ37เนี่ยครับ 36 37ประมาณนั้นนะครับ
36 36 37 นะเฮโรอีนนั่นแหละประเภทหนึ่ง
แต่ผมก็ใช้เฮโรอีนด้วยตอนนั้น
อันนี้เท้าความนะเด็กๆนะเรื่องพูดถึงยาเสพติดนี่คือห้ามไปทำตามหรือห้ามไปคิด
อันนี้ไม่ได้แนะนำนะครับคือเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมา
ใช่คือเราเท้าความนิดนึงนะในเรื่องเกเรเนี่ยพอรู้ว่าเราเกเรเนี่ยในเรื่องแบบไหนใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับแล้วไงต่อครับ
เอาเข้าไปขายที่โรงเรียนคือตอนสมัยเรียนเราอยากจะเป็นตัวเด่นที่สุดในกลุ่มก็ไปไล่ฟันเขาเอาปืนปากกาไปยิงจ่อเขา
ก็คือว่าทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนยอมรับ
ใช่ครับ
ว่าเรา
ว่าเราเป็นผู้นำ
ผู้นำพอมีการกระทำแบบนี้มาก็ต้องมีการพลาดในชีวิตคือก้าวแรกเข้าไปในคุกนะฮะ
ครับผม
คือตอนอายุ
15เกือบ16ครับ
โอ้ก็คืออายุคือว่าเด็กนี่ก็ต้องเป็นสถานพินิจพี่กบผ่านสถานพินิจมาทั้งหมดกี่สถานพินิจครับ
เมตตากรุณาอุเบกขาบ้านฟ้าใสที่คลองโยงครับ
เมตตากรุณา บ้านพระใสด้วย
แต่บ้านปากเกร็ดนี่คือแค่ไปซอฟๆเฉยๆแล้วแม่ก็ไปเซ็นตัวออกมาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปนี่ก็คือทำเพราะประชดอันนี้ก็พูดตรงๆแม่ไม่ได้ประกันตัวผม
ครับ
มีแต่ยายประกันผมผมก็เลยไปชดออกมามันก็เอาอีกออกมาเอาอีกศาลเด็กนี่ผมจะถูกจับบ่อยมาก
วันแรกของความรู้สึกแรกในก้าวเข้าไปในสถานพินิจความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงฮะเนี่ยกับเด็กอายุ15-16
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเข้ามาเจอแต่ละคนโอ้โหทำไมมันป่าเถื่อนอย่างนั้นไม่ใส่กางเกงมั่งเดินไปเดินมาเรากลัวแล้วเสียงมันดังกันพูดนิดพูดหน่อยพูดผิดเดินมาตบหน้าเดินมาอะไรแล้วแล้วอย่างผมจะโดนบ่อยเลยคนชอบเดินมาหยิกแก้มอะไรแก้มคือเอาง่ายๆคือว่าหน้าตาผมตี๋ๆเลยอ่ะอ่อนๆไปเลยอ่ะภาษาคุกเขาเรียกว่าหน้าอ่อน
อ่อนๆไปเลยใช่ไหม หน้าอ่อน
ใช่ครับผม
ซึ่งตอนนั้นก็คือรอยสักที่เห็นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
ไม่มีอะไรเลยครับ
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลยครับเราก็เลือกที่จะกลัวกลัวกลัวก็เรียกร้องให้น่ะคนที่บ้านประกันจนยายประกันออกไปโล่งแล้วกูไม่ไหวอ่ะกำลังหลับเพลินๆอย่างเงี้ยนกหวีดตื่นขึ้นมาอีกแล้วจะกินข้าวต้องเข้าแถวแล้วทำไมคนอื่นเขาไม่เข้าแถวเราก็ลองทำมั่งพอเราทำเหมือนเขามั่งเรากลับโดนกระทืบ
อ้าว
เรามันไม่ใช่ขาใหญ่ผมก็เลยงงขาใหญ่มันคืออะไรวะอ๋อต้องเป็นอย่างนี้ใช่ใช่ครับเอาประกันออกมาก็คือว่าเจ้าเลยแล้วก็มา
เพราะเข้าไปแรกเนาะ ก็
ตัดสินติดส่งจากศาลไปบ้านกรุณา
ครับ
ติดตัดสินติดแค่3 เดือนเองแต่ตอนนั้นมันโคตรนานอ่ะเราไม่เคยจากบ้านมานานมากอ่ะหลบหลีกนอนหลบทุกวันผมหลบทุกวัน
ครับ
คือจะนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนคนสองคนนั่งเล่นหมากเก็บนั่งเล่นหมากเก็บแต่ก็ยังดีที่มีคนแบบมีพวกเพื่อนๆอะไรเงี้ยคอยมาเล่นด้วยอะไรนะแต่เราก็เพิ่งจะรู้จักอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกเบนซ์โอรสพวกอะไรเงี้ยก็เลยดึงมานั่งกินข้าวด้วยดึงมาอะไรด้วยแล้วก็เจอรุ่นพี่แถวบ้านพวกพี่เล็กพวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ก็มาปุ๊บก็มารีดเสื้อผ้าให้เราใส่อะไรให้เราใส่
อืม
แต่ภาพรวมทุกคนบอกปุ๊บว่าจะมองว่าเอ้ยผมเป็นเด็กคนนี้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 ก็จะมองผมกลายเป็นอย่างนั้นกันไปแต่จริงๆแล้วคือว่าความแบบคนแถวบ้านพี่เอ็นดูน้องน้องอยู่กับพี่อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นหรอก
อืม อืม พี่ชายน้องชายอ่า
ใช่ใช่ครับผมแต่ส่วนมากอะไรคิดกันไปในทางที่มันไม่ดีพอคุกมาคิดกันอย่างนั้นอยู่
ไม่ดี การที่พี่กบเนี่ยผ่านสถานพินิจมาเนี่ยเกือบหูยหลายบ้านนะห้าหกบ้านนะที่พูดมาเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าพี่กบแบบพอที่แบบว่าจะยังจำอยู่ทุกวันนี้ได้ไหม
ก็เหตุการณ์ที่แหกหักที่ศาลเด็ก
เริ่
คือวันนั้นก่อนวันนั้นเขาเปลี่ยนผอ.สถานพินิจอะของบ้านกรุณาแล้วเขาไม่มีใครชอบคนนี้คือระเบียบจัดอะแต่ที่เขาบีบอะไรคิดกลับไปมันเป็นส่วนดีสำหรับคนที่คิดดีนะแต่เรามันเป็นผู้ร้ายเราต้องคิดร้ายๆอยู่แล้วเขาบีบตรงนั้นทำไมวะแม่งหมดทางเลยนี่หว่าอะไรประมาณนี้แหละ
มแรกเลย เกี่ยวกับเราเป็นเด็กด้วยความคิดเด็กๆด้วยตอนนั้น
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ ก็พอเช้ามาผมก็ได้แค่คิดนะแต่ไม่เคยคิดหนีมาก่อนเลยคิดว่ามันหนียากว่ะอย่างเงี้ยพอเช้ามาปุ๊บเข้าแถวตามหอตามห้องมีคนนึงเดินมาน่าจะชื่อ PK เฮ้ยวันนี้กลับบ้านวันนี้กลับบ้านผมเห็นเดินไปบอกหมดเลยกลับบ้านกลับบ้านผมว่าเฮ้ยกลับกันยังไงวะกลับแบบไหนวะก็เคยรอถามเพื่อนข้างๆบอกหนีหนีบอกเฮ้ยจริงดิเราคิดจะหนีกันยังไงวะจะเป็นยังไงวะเข้าแถวเสร็จปุ๊บปล่อยแถวปุ๊บเด็กหายไปไหนหมดเลยรู้ไปรวมมันอยู่ข้างหน้าหมดเลย
อืม อืม ข้างหน้าคือหน้าบ้านหน้าทางเข้าเลยฮะ
หน้าทางเข้าถาดหลุมอะไรกระดงกระเด็นหมดเลยต้องตู้ใส่ของโยนทิ้งกันหมดเลย
อ๋อ อืม
งัดโรงงานเข้าไปงัดอะไรเข้าไปแล้วจังหวะเราหันไปมองเราอยู่ตรงโรงเลี้ยงตอนนั้นเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเราไม่ได้หลบหรอกแต่เราจะวิ่งไปหนีใครๆก็อยากจะหนีอ่ะติดอยู่ในนั้นอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
ผมเห็นเขายกโต๊ะโรงเลี้ยงอ่ะ
ครับ
ใหญ่ๆอ่ะ 10-20 คนอ่ะช่วยยกก็ทุ่มกำแพงอ่ะตีขึ้นไปตีขึ้นมา
โอ้ โต๊ะกินข้าวนะ กำแพงนี่คือกำแพงด้านหน้าด้านหลังอะ
กำแพงข้างครับ
อ๋อกำแพงข้างเลยใช่ไหมข้างๆเลย
ครับเพราะตอนนี้ข้างหน้ามีชุดแก๊สน้ำตามาแล้ว
อืม อ๋
พวกเจ้าที่รวมอยู่ข้างหน้าข้างหลังมาข้างหน้าหมดแล้วตอนนี้ก็ทยอยมาตรงกลางๆคือตรงโรงเลี้ยงพอทุบเป็นรูปุ๊บมุดได้ออกได้ไปมาจากมุดปุ๊บมันเอากันอีกรอบหนึ่งทุ่มไปอีก
อ อืม อืม
ตอนนี้เดินออกเลยวิ่งออกเลยขโมยมาใส่พวกเจ้าหน้าที่ตามบ้านจอดเลยต่อสายตรงบ้างอะไรบ้างบางคนทิ้งรถวิ่งบ้างแล้วขึ้นไปคล่อมรถเขาแล้วเราก็วิ่งออกไปด้วยกับเพื่อนนี่แหละใครเป็นใครบ้างเราก็ไม่รู้จักหรอกพอเราหิวอ่ะวิ่งไปเรื่อยๆลัดทุ่งกระโดดน้ำไปเรื่อยคนขายติมมามันเห็นเรามาเกาะรถกันเต็มไปหมดเลยอ่ะไม่ทิ้งรถวิ่งเลยอ่ะเราไอติมเรามากินไม่เอาเลยเอามาแบ่งกันกินแบ่งกันกินแบ่งกันกินแล้วก็ไปหลบหลบหลบแล้วก็กลับบ้านเขาก็ประกาศว่าให้มาแล้วจะมอบตัวไม่เอาผิดก็เลยไปมอบแม่พาไปมอบก็เลยถูกส่งไปนครปฐมก็เลยไปอยู่ที่นู่นเลยไป
ครับ อืม อืม ไม่เอาไอติมเลย เรา อืมก็
หลักสูตรบำบัดเข้มข้นเลยชุมชนบำบัด
อันนี้คือเรื่องราวชีวิตวัยเด็กนะ
ครับก็ออกมาอายุ21แล้ว
แล้วทีนี้ แล้วออกมาก็คือว่ายังไม่ออกมานี่คือก็ยังเกเรอยู่ในเรื่อง
ในเรื่องชิง
รอยสักก็ยังไม่มีเหมือนเดิม
ปล้น ยังไม่มีครับ แล้วก็หลักๆเลยคือเรื่องขายยา
เราพ้นมาแล้วนี่อายุ18เราพ้นมาแล้ว20 21แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยก้าวแรกของคำว่าคุกแล้วเนี่ยฮะถูกไหม
ใช่ครับ
คดีแรกคือ
คดีครอบครองยาบ้า
ถูกส่งไป
ถูกส่งไปบำบัดพิเศษกลางครับ
เป็นไงฮะเรือนจำของผู้ใหญ่เนี่ย
ในที่สุดก็ได้มาเพราะผมเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วว่าอยากจะเข้าคุกผู้ใหญ่อยากใส่ชุดนักโทษ
ฮะ
จริงๆผมคิดอย่างนี้จริงๆผมอยากใส่ชุดสีน้ำตาลใส่กางเกงสีน้ำตาล
เดี๋ยว เพราะอะไรครับเพราะอะไรพี่กบช่วยอธิบายนิดนึงเพราะอะไรมีความฝัน
เราจะเอาแบบตรงๆนะ
ฮะ
เราจะได้ดูหนึ่งมองว่าเราเหี้ยเต็มๆตัวเพราะว่าเราก็เป็นคนเหี้ยเหมือนกัน
ครับทีนี้พอไปใส่ยูนิฟอร์มเรียบร้อยสมความฝันที่ตั้งใจไว้เป็นไงฮะพอเข้าไปวันแรก
ใช่ครับ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่เหมือนศาลเด็กแล้วอ่ะคือจะอยู่กันแบบเงียบมากเพราะคนโตเขาอยู่เขามีความคิดกันใช้ความคิดกันแต่มันสอนอะไรได้หลายๆอย่างถ้าบทที่เขาจะมีเรื่องจะมีปัญหาคือมันเงียบกว่าศาลเด็กเยอะบางทีก็รุนแรงถึงกับเอาเหล็กแหลมมาแปรงสีฟันมาไล่แทงกันบ้างแต่ตรงนี้ผมหลบผมหลีกอยู่
ก็คือรอบแรกนะฮะ
รอบแรกครับ
ครับผมก็ปล่อยออกมา
ปล่อยออกมา
อันนี้ผมถามรวบลับเลยว่าก่อนเนี่ยผมเห็นจากลายสักเอยขึ้นหน้าขึ้นตาพี่กบไปทั้งหมดกี่เรือนจำ
ครับ 8เรือนจำครับไม่รวมศาลเด็ก
เดี๋ยวผมขอไล่ก่อนนะนั่นเรือนจำแรกหนึ่ง
บำบัดครับ
บำบัดที่พูดไปตอนแรกนะเรือนจำที่สอง
คลอง5ครับครับผมคลอง
ธัญญะนะคลองห้า
5เรือนจำที่3เรือนจำกลางจังหวัดร้อยเอ็ดครับจากร้อยเอ็ดก็หลุดไปมหาสารคามครับต่อด้วยบุรีรัมย์นางรองครับ6แล้วก็ถูกส่งกลับมาธัญญะแล้วก็ตีกลับไปที่สมุทรปราการจากสมุทรปราการปุ๊บขึ้นมาที่คลองไผ่โคราช
โอ้โห
แล้วคือสิ้นสุดครับรอบนั้นจำหน่ายและจำหน่ายระยะเวลา6 ปีกับผมอยู่เลยผมนั่งรถเลยป้ายผมหลับ
โคราช 8 เรือนจำ
หลายคนงงเลยป้ายมันคืออะไรผมต่อคดีครับต่อคดีข้างในทำร้ายร่างกายเขา
อ่าฮะ ทีนี้เรือนจำไหนอะเรือนจำ
ที่คนรู้จักผมเยอะที่สุด2เรือนจำมีคู่กันธัญญะกับร้อยเอ็ด
ผมขอธัญญะก่อนเลย
ครับถ้าธัญญะใครเข้าไปประมาณปี50ไปแล้วอ่ะถึงปี54หลายคนต้องเคยเห็นผมเคยรู้จักผมไปทุกแดนผมมีเรื่องทุกแดน
อันนี้คือคดีอะไรนะธัญญะที่เข้าไป
จำหน่ายและจำหน่ายครับ
จำหน่ายและจำหน่าย
ครับผมตัดสินผมมา6ปีก็ไปมีชื่อไปมีอะไรที่นั่นครับที่ธัญญะจังหวะพอดีผมอยู่กับคนชื่อตั้มด้วยฉายาว่าพี่ตั้มเยาวราชอันนี้คือเยาวราชของจริงอยู่เยาวราช
เป็นเรื่องราว เจอเยาวราชของจริงแล้ว
แล้วจังหวะเราเป็นเด็กซอยเยาวราชด้วยกลายเป็นเรียกว่ากบเยาวราชเหมือนกันเอ้ยเออเว้ยเฮ้ยแม่งเรียกผมชื่อนี้พี่เราบูเราก็ต้องบูเพราะบ้านเราบูเราก็บูเพราะบ้านเราแบบร่างกายไม่ไหวแล้วคือเป็นโรคประจำตัวอย่างเงี้ยเขาผ่อนแล้วเราก็ต้องเร่งเครื่องต่อเพื่อความอยู่รอดของบ้านท้าลบท้าแทงบ้านไหนยาเข้าบ้านไหนอะไรเข้า ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปหาให้เราก็ตัวเล็กๆผมผอมมันแหละเดินไปมันเป็นการวัดใจกันอ่ะผมเห็นบางคนเดินไปกันเป็นกลุ่มเป็นอะไรบางคนเขาไม่กลัวนะเดินไปเยอะๆแสดงว่าคนที่พามาแม่งขี้ขลาดผมก็เลยเลือกที่จะเดินไปคนสองคนอ่ะคุยเขาดีๆเดินไปนั่งพี่ได้ข่าวว่าบ้านพี่ยายเข้าอ่ะผมไม่ได้กินอ่ะโอเคครับผมจัดการให้ครับ
อืม อืม
เขาก็ให้มา100ให้มา500อันนี้เอาไปกินอันนี้เอาไปขายอันนี้เป็นยอดต่างหากแต่ถ้าตรงอื่นเข้าปุ๊บไม่ได้มันก็จะมีปัญหาแป๊บนึงผมก็เดินวนไปคนเดียวเอาเหล็กแหลมเหน็บหลังไปตัว
อืม
เหน็บไปข้างนี้2อันอันนี้เหล็กนี้แปรงสีฟัน
อ่าฮะ
เดินมาเดียวไปจับแขนเขาเงี้ยมึงแทงกูไหมตัวเฮ้ยพี่แม่งบ้าว่ะ
เออ
<laughs> กูไม่ได้บ้ากูพูดตรงๆแต่เอะอะโวยวายทำไมเดี๋ยวก็ไม่ได้แทงกันเดี๋ยวก็ไม่ได้ซดกันหรอก
อืม
พี่อยู่เฉยๆเลยพี่อยู่เฉยๆตอบเป็นทุกอย่างทุกอย่างมาผมให้พี่ก่อนเลยพูดแล้วนะพูดต้องทำให้ได้ได้ดังนั้นก็มาเรื่อยๆความที่เราฮึกเหิมมันมีทั้งหมด8แดน
อ่า
แต่แกเล่ามาคือแดน 3ตอนนี้มาหมดแล้วปุ๊บแดนอื่นมาเอาเป็นบางที่นะไปสดมากไม่ได้เดี๋ยวตายข้ามแดน
ด้านสาม อืม
เอาเฉพาะบ้านที่แบบพอมีปัญหาได้พอบ้านแดนนั้นมีกำลังเราอยู่เงี้ยแล้วก็ปีนข้ามแดนไปเลยเอ้ยได้ข่าวว่ายาวเข้ามานี่หว่ากูไม่ได้เหรอเขาก็จัดการมาให้เราก็กลายเป็นทุกแดนอะไรเงี้ยบางแดนก็เปิดบอลเปิดอะไรแล้วก็ใช้หน้าเสือพี่เราพี่ตั้มอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยมาในนามเขาเนี่ยขอค่าชิปขอสัมปทานมั่งเราก็ให้ใครก็รู้จักเราแล้วจังหวะผมมานำยาเข้าตอนนั้นปี52 53มีโทรศัพท์มันก็ใช้ออกโทรไปข้างนอกเราก็คนขายยาอยู่แล้วเราก็มีพวกมีอะไรแล้วจังหวะแบบมันที่ขายยาที่นั่นน่ะมันมีแต่คนขายยาจนมีเงินออกมากินมีใช้ข้างนอกแต่ตัวอยู่ข้างในนี่แหละเอามาให้คนข้างหลังเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นธุรกิจก็เลยมีชื่อเพราะความที่ว่าเราจะบอกว่าเราบ้าเราก็บ้าจริงแต่เราเพราะเราไปรับยาจิตเวชแล้วตอนนั้น
อืม
ผมรับเพราะว่าเรื่องแฟนผมตรงที่สักชื่อไว้
ก็คือตอนที่ติดธัญญะเนี่ยนะ
ใช่ครับอาทิตย์แรกไม่มาผมก็กดแขนแล้วอาทิตย์ต่อไปไม่มาผมก็กดไปเรื่อยวันไหนไม่มาผมก็กดนานแล้วไม่มาผมกดมาเลย
กดนี่คือรอยสักใช่ไหม
ใช่ครับรอยสักมันจะได้ไม่ต้องเห็นผมในแบบในบทที่มันดีๆที่ใสสะอาดให้มันมองผมไม่ดีไปเลยเหี้ยๆอย่างเงี้ยดูดิว่าใครจะออกมาเดินอยู่ผมด้วยข้างนอกดูพี่ดูจากรอยสักผมเนี่ยมันนานแล้วเนี่ยกว่าจะสักเสร็จอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนก็ปล่อยผมจนแบบเรามีอาการทางจิตอะหูแว่วบ้าง
อืม
ระแวงบ้างเดินไปหันดูอะไรเงี้ย
อืม
อะไรวะบางทีเขานั่งกันเงียบๆแล้วก็บอกด่าเหี้ยอะไรเราไม่มีใครด่าผมหรอกหูเราแว่วมา <laughs> ผมก็เลยไปกินยานะไปแว่วกับเจ้าหน้าที่ด้วยแหละ
นานมาแล้วนะที่เรา
นานมาแล้วครับ
พบกับปัญหาเรื่องแฟนใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราเป็นอย่างนั้นไป
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งทำให้ถึงขนาดหนักถูกไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเวลา8 ปีเต็ม
อย่าเพิ่งนะการรับยาเนี่ยอยู่ดีเราจะไปขอรับยาเลยมันไม่ได้ถูกไหมทีนี้
ไม่ได้ครับ มันต้องมีบททดสอบครับ
ในการที่จะรับยาในข้างในเนี่ยหมอเขาต้องตรวจในเชิงไหนบ้างที่จะต้องจ่ายยาให้เรา
คือบางคนน่ะอยากจะกินยาไปโกหกหมอเงี้ยหมอเขารู้ว่าเราอยากกินยาเพื่อเพลิดเพลินเพื่ออะไรจริงๆแล้วเราบอกเขาไปตรงๆว่าเราเครียดเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแค่คำตอบคือเขาจะดูอาการเราเขาจะให้ยาธรรมดามากินก่อนไปมาจุดตรงนี้ผมได้เลยเนี่ยคือว่าผมกรีดหน้าก็ยังได้ชุดกลางมาหน่อยพอผมขังซอยเนี่ยผมไม่มีคนคุยอ่ะผมขังเดี่ยวอ่ะผมขึ้นไปแขวนคอ
ผูกคอตายเนี่ยนะ
ใช่ครับอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆห้องซอยมันก็ไม่เล็กมันก็ลึกนะแต่มันแคบไปไหนมาไหนไม่ได้อะเดินไปเดินมาวันเดินเป็น10 ร้อยรอบมันก็จะมีเป็น feel อะจังหวะเอายาเมาขึ้นมากินไอ้เหี้ยคิดถึงเมียเว้ยคิดถึงบ้านเว้ยโอ้เหลือโทษอีกตั้ง4 ปีทำไงวะเนี่ยไม่รู้ทำยังไงภาพมันก็เข้าตลอดป่านนี้ไปนอนกับคนอื่นไปมีอะไรกับคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
เอาไงดีวะชั่ววูบอะปีนขึ้นตรงลูกกรงมาเหยียบขึ้นมา
อืม อืมอ่า
มาปุ๊บเข้าคอ
อืม
นึกไปเรื่อยๆปล่อยตึ๊บมันก็รัดไปเงี้ย
อือหือก็คือ
แล้วก็หลับ
แล้วไม่มีใครเห็นเรา
ไม่มีครับ
แล้วเป็นไงพอก่อนที่ไฟตัดเนี่ยเรารู้อาการเป็นไงฮะ
เรารู้เลยว่าภาพมันจะไปแล้วอ่ะก็ดังตุ๊บ
แล้วดิ้นไหมดิ้นเหมือนในหนังไหมที่แบบ
ไม่รู้สึกตัวว่าเด้น
อ๋อ
รู้สึกตอนที่มันดังตุ๊บแล้วก็ไม่ได้สติแล้ว
ตุบ
มันไม่มีลมอ่ะพยายามจะอ้าปากทำไมวะเนี่ยอย่างเงี้ยมันอ้าไม่ได้แล้วมันหลับแล้วรู้สึกตัวเราก็ตุ๊บเจ็บตรงหัว
ตุบนี่คือเชือกขาดโอ้โห
เชือกแม่งขาดครับ จังหวะมันก็เราดิ้นหรืออะไรเงี้ยแหละมันบาดหรือว่าตรงรอยต่อมันขาดออกมามันขาดนะมันไม่ใช่ว่ามันหลุดนะ
อืม โอ้โหอ่ะแล้วเหตุการณ์นั้นโอ้โหพอมีเรื่องนี้มาปุ๊บทีนี้เจ้าหน้าที่เป็นไงฮะ
ชุดใหญ่ครับผมได้ชุดใหญ่เลยผมได้รับยาชุดใหญ่เลย
อืม
ผมนอนอย่างเดียวเลยกินนอนกินนอนอย่างเดียวไม่มีแรงทำอะไรเลยคือฉีดโปรตุเกสเป็นเวลาปีกว่า แล้วออกไปรับยาเช้าวันเย็นชุดใหญ่
อืม คือที่ผมให้พี่กบอธิบายนะในการรับยาเนี่ยอยู่ดีเนี่ยหมอวินิจฉัยจากอะไรเนี่ยฮะผมบอกให้เลยว่ายาโรคจิตเนี่ยข้างในเรือนจำเนี่ยอยู่ดีจะมียอดยาคนบ้ากินอย่างนี้มันไม่ได้นะฮะเพราะว่ายาพวกนี้เป็นยากล่อมประสาทแต่ทีเนี้ยคนปกติโดยทั่วไปหมอเขาจะไม่ให้เขาต้องมี อาการทางจิต
ครับ
แล้วก็ต้องมีใบสมมุติว่าคนข้างนอกมา
ใบชาร์จครับใบชาร์จ
คนใบชาร์จคือคนข้างนอกสมมุติว่ากินยารับยาตั้งแต่ข้างนอกมาแล้วก็จะมีใบชาร์จตั้งแต่โรงพยาบาลมาถูกไหม
ใช่ครับ OPD มาใช่
ก็ OPD มาจะยื่นแล้วเขาก็จะจ่ายยาที่เคยกินไว้มาให้ตลอด
ใช่ครับ
ทีเนี้ยแล้วโปรตุเกสในที่นี้นะคือมันเหมือนยาตัดกำลังที่ให้
ใช่ครับล็อกล้อครับ
เป็นยาตัดกำลังที่ทำให้คือหงิก
เคลื่อนไหวลำบาก
ทำให้แบบ เคลื่อนไหวช้าสโล
ลุกเดินนั่งแต่เราไม่รู้ตัวหรอกหลายคนมองว่าเรา
บางทีน้ำลายไหลเองอะไรเองใช่ไหม
น้ำลายไหลเองกรามค้างแข็ง
เพราะว่ามันมีหลายตัวมากถ้าใครไปกินมั่วหรืออะไรเงี้ยไปเจอยาตัวหงิกตัวลิ้นชัก
เรียบร้อยครับ
ตายเลย อ่ะแล้วต่ออย่างนั้นแล้วมันดีขึ้นไหมหรือว่าไง
มันก็ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังเป็นของเราเหมือนเดิมแต่ตอนนี้การนำเข้าการคบกับเพื่อนที่นำเข้าอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มากกว่าเก่าจังหวะตอนนั้นมันน้ำท่วมปี54ก็เลยถูกส่งไปที่เรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดโดนอุ้มไปเรื่องอิทธิพล
อืม
คืออยู่ในกลุ่มชุดเอายาเสพติดแล้วโทรศัพท์มือถือเข้าเรือนจำ
เปลี่ยนที่แล้วเป็นไงฮะความรู้สึกแรกที่ก้าวเข้าไปเป็น
เรือนจำร้อยเอ็ดก็จะเป็นจะมี2แดนแดน1กับแดน2แล้วตรงกลางก็เป็นเวทีมวยไม่พอใจใครก็ไปต่อยกันกลางเวทีมวยไม่ต้องไปต่อยกันที่อื่นขึ้นเวทีเลย
ยังไงฮะ แดนหนึ่งนี่คือเป็นแดน
แดนแรกรับครับ
แรกรับแล้วก็เข้าไปอีกก็คือแดนสอง
แดน2 ก็มีพวกคนอีสานอยู่เต็มไปหมดเลยแดน1 ส่วนมากมีพวกพระนครพวกแถวปริมณฑลแหละชุดพื้นที่เขาก็มีอยู่แหละมีอยู่แต่เราไปในสิทธิ์ของน้ำท่วมชุดปทุมธานีไปก็ไปกับพวกหัวเรือไปกับพวกอะไรพวกเนี้ยการกินมันอยู่เช้าแม่งมีข้าวเหนียว
อ่า อ่า เรือนจำร้อยเอ็ด
แล้วก็มีต้มอ่อมคือมันโอเคอ่ะ
กับข้าวรสชาติใช่ไหม
กับบรรยากาศด้วยค่ะแล้วก็จะขายของเต็มไปหมดเลยเดินซื้อเดินอะไรเอาสบู่ซื้อเอาบุหรี่ซื้อมีโฟมล้างหน้าขายมีอะไรขาย
อืม อืมก็คือนักโทษด้วยกันเนี่ยแหละเป็นพ่อค้า
ใช่แล้วจังหวะเราคนที่อื่นเราก็โชว์ความเก๋าไปแล้วก็เดินใส่เลยสาดเลย
อืม
นั้นจะไม่ค่อยมีใครใส่ตัวไอ้คนที่เราเป็นคนบ้าๆบอๆคือพงเพื่อนมีปัญหาปุ๊บเราไปแล้วไปใส่แล้วเดี๋ยวจะไปปล้นยาเขาบ้างเดี๋ยวจะไปอะไรเขาบ้างเงี้ย
อืม
หาวิธีเอาโทรศัพท์เขามาใช้บ้างอะไรบ้างแต่เพื่อนผมก็มีกันแต่เราชอบไปยืมของไอ้พวกคนต่างจังหวัดมายืมแล้วยึดยืมแล้วยึด
อืม แล้วการที่เราทำเนี่ยทำตัวแบบเนี้ยแล้วมีปัญหาไหมฮะในการที่อยู่เรือนจำร้อยเอ็ด
มีครับเขาก็เรียกไปคุยไม่ได้ลบไม่ได้อะไรเลยไม่รู้จะลบกับใครแล้วผมลบกับเจ้าหน้าที่เลยผมไม่อาบปุ๊บผมไม่พอใจปุ๊บผมก็จะกรีดหัวกรีดลิ้นกรีดหน้ามั่งพอเขาไม่ให้ผมรับยาเขาบอกแค่นี้ก็บ้าอยู่แล้วไปกินยาเดี๋ยวก็บ้าอันนี้อีกต้องรอหมอจากธัญญะมาแล้วรอหมอนานอ่ะผมจะกินเลยผมมีชาร์จผมมีอะไรเขาก็ไม่เชื่อเขาบอกว่ารอแต่หมอมามันน้ำท่วมอยู่ชาร์จหายอะไรหาย
อืม อ่า อืม
แล้วก็กรีดลิ้นกรีดหน้ากรีดหัวกรีดอะไรเดินไปฝ่ายไปนั่งอยู่งั้นก็ไม่ให้
อืม อืม
ทำแม่งทุกวันจนเรียกผมออกไปใส่ตวนคนเดียวที่ใส่ตวนที่ร้อยเอ็ดเขาเลยรู้จักผม ในชื่อว่ากบบ้า
กบบ้า
ทำทุกอย่างอ่ะ
แล้วสุดท้ายได้ไหมจนกันเนี่ยจนทำจนใส่ตัวแล้วได้ไหมฮะ
ได้ครับ ได้ครับ
อืม
ช่องแช่งช่องแช่งเดินให้มันดูนะเขาเดินกันอย่างนี้ใส่ตัวเนี่ยมันก็รู้จักผมกันแล้วก็มีปัญหากันแล้วก็ไปแบบ
อ่า
เขาย้ายกลับกันอะไรกลับกันแล้วก็ย้ายไปมหาสารคามมั่งกลับ
ไปอยู่ระยะเวลาอยู่ที่ร้อยเอ็ดนี่กี่วันกี่เดือนกี่ปีครับ
ร้อยเอ็ดผมอยู่3 เดือนเกือบ3 เดือน
แล้วก็ย้ายกลับมาที่
ย้ายไปที่มหาสารคามแล้วก็ไปต่อนางรองคือย้ายไปพักไปอะไรเงี้ยแต่เหตุการณ์มันไม่ค่อยมีเหมือนนางรองตีกันเรื่องน้ำเรื่องอะไรเงี้ย
อืม นางรองก็คืออยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เราย้ายไปกี่คน
ก็เลย 9 คนความผิด
ทีนี้เป็นไงฮะ
ก็เรื่องน้ำอาบน้ำอะไรแล้วเด็กที่อื่นไปเงี้ยอาบน้ำกันทำไมต้องมารอมึงอ่ะ
เหตุการณ์วันนั้น
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยให้แม่งรู้จักกูหน่อยดีกว่ามั้งไงเงี้ย
มีความคิดอย่างนี้ตลอดทุกเรือนจำเลยนะ
ใช่ครับความคิดผมเป็นความคิดว่าบ้าแบบชอบให้ตัวเองเจ็บอะ
อยู่ต้องรู้ เออ ต้องให้รู้จักเราหน่อยไหนๆมาแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะ
อืม
อายุผมเพิ่มขึ้นแล้วตอนนั้นแค่20
อ่ะ
กว่า
เล่าหน่อยฮะเล่าหน่อยฮะเป็นไง
ก็เลยไปตักน้ำแม่มาอาบก่อนเขาก็เบรกกันเบรกก็เอ้ยอาบก่อนได้ไงอะไรเงี้ยอ้าวทำไมกูจะอาบไม่ได้กูร้อนกูก็จะอาบอ่ะผมแม่งมากันมืดเลยอ่ะ
อืมฝนนะ
ไม่ใช่คนไง <laughs> เจ้าถิ่นครับ
อืมก็คือว่าพวกเขาเยอะ
มามือเปล่าไม่ว่าเท่าไหร่นะ
อืม
แม่งมีดไม้แม่งสปาร์ต้าแม่งเข้ามาในคุกได้ไงอ่ะ
อืม
สปาร์ต้าหัวตัดอ่ะแต่มันเป็นมีดที่เขาผลิตขึ้นมาเอง
อืม อืมคือทำเองแต่ทำเหมือน
เหล็กแหนบเหล็กบันไดแต่มันใช่เลย
ใช่ไหมอืม
ใช่เลย
ครับ
ไม่รอแล้วหันหลังเลยใส่เลย
บวกเลยเหรอ
วิ่งเลย <laughs> อยู่กัน3 คนเอง วิ่งแม่งออกนอกแดนเลยอ่ะ
โอ้โห
เขาก็เลยขึ้นไปไว้ซอย2
อืม
วันแล้วก็ส่งรถนั่งรถกลับมาธัญญะ
เรือนจำบุรีรัมย์ก็รู้จักกบเลยในวันนั้น
รู้จักฮะแต่ในช่วงปี54นะ
นะถ้าไม่วิ่งเป็นไงเหตุการณ์วันนั้น
คงไม่มานั่งอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวก็หาว่าผมทิ้งไง
อืม อืมก็เลยวิ่ง
ผมก็เลยวิ่งตามเพื่อนเลยไง
อ๋อ
<laughs> ผมไม่ทิ้งเพื่อน อันนี้มุกนะแต่มันเรื่องจริงผมไม่ทิ้งเพื่อน
เออมุกเออ คือที่พูดมาเนี่ยต้องอยู่ในเหตุการณ์นะถึงจะรู้ว่าใน
ใช่สถานการณ์งานไม่มีพระเอกครับ
ไอความที่มามืดนะมืดของเขาเนี่ยนะและบวกกับเราเนี่ยไม่มีอะไรไม่ได้เตรียมอะไรเลยถูกไหม
ไม่ได้เตรียมอะไรนะครับผมเตรียมแค่ความสดอย่างเดียว
อืม
รอย้ายกลับมาบ้านเก่าธัญบุรี
ที่ ทีนี้เรากลับมาอีกรอบเป็นไงฮะ
กลับมาอีกรอบ
เหมือนเดิมไหมเหมือนที่เราเคยอยู่ไหม
สบายหนักกว่าเดิม
เป็นไงฮะสบายกว่าเดิมนี่เป็นยังไง
สบายกว่าเดิมคือว่าคนมันทยอยกันกลับคนมันน้อยอะไรๆมันก็เข้าง่ายผมก็เลยหักจากการสูบน้ำแข็งอ่ะเป็นสูบกัญชาเพราะเพื่อนผมคนนึงก็บอกว่าไม่อยากให้สูบเป็นน้ำแข็งสูบแล้วบ้าๆบอๆไงไม่รู้ว่ะ
เราคนดีอยู่แล้วด้วยยิ่งดูดไปเดี๋ยวจะไปใหญ่เพื่อนเขาเป็นห่วงใช่ไหมที่เตือน
ใช่ เป็นห่วงอ่ะ
อ่า
ผมชอบชิดเยอะเขาไม่ได้ห่วง
อ๋อ เขาไม่ได้ห่วงงานเรานะ
อุ้ยของกลางมีเป็นขัน เขาไม่ได้ห่วงแน่นอน
<laughs> อ๋อคือนึกว่าห่วงนึกว่า
เพื่อนผมมาให้ผมตลอด
อ่าฮะ
ให้ผมทำยังไงอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมสั่งกัญชาให้กบสูบตั้งแต่นั้นผมติดใจกัญชาผมสูบกัญชาไปเวลา 5-6 เดือนมั้งสูบแล้วเอาหัวเราะแม่งอยู่คนนึงกินข้าวยังหัวเราะเลย เขาทะเลาะกันตายห่าผมยังนั่งขำเลย บางคนมีปัญหาเรียกเราไปคุยอย่างเงี้ยผมก็ไปยืนขำเขาผมไม่คุยแม่งหรอก
อืม <laughs> ทั้งที่เหตุการณ์เนี่ยตึงเครียดมากเลยนะ
ผมให้เขาเล่ามาใช่ผมก็ขำแม่งอยู่งั้นอ่ะ
<laughs>
มันดีว่ะผมไม่เคยมีเรื่องใครเลยอ่ะ
เออ อือฮะ
มันก็เป็นตัวช่วยจนผมไม่ไหวอ่ะก็ใช้กัญชามันอยู่งั้นอ่ะแต่ก็ยังนำเข้าอยู่ยังสมคบอยู่กับกลุ่มนำเข้าอยู่
อืม
นำเข้าหัวก็มีชื่อย้ายเรือนจำคลองไผ่มาขายผมตอนตี 5
สุดท้ายแล้วเราไอการที่เราหัวเราะไปวันๆหัวเราะวันๆแล้วยังมีชื่อย้ายอยู่เหรอ
เปิดประตูเรียกชื่อ ใช่ครับเพราะเราไปทำธุรกิจ
เพราะว่า อ๋อ อยู่ในแนวเครือข่าย
เพื่อนไปไหนผมไปด้วยไปกัน 30 คนใช่
แนวเครือข่ายใช่ไหมติดไปด้วย
ไปด้วยครับ
อ่าสุดท้ายก็
ไปไหนไปด้วยผมเป็นคนที่ไม่ทิ้งเพื่อน
สามร่างเนี่ยที่พี่กบพูดเนี่ยคืออะไรฮะ
คือสามด้านนี่คือว่ามันเป็นชีวิตนะครับเป็นผิดต่อชีวิตมาถึง3ชีวิตการที่เราจะทำอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนภาพเกิดขึ้นเลยมันเคยเกิดขึ้นกับคนคนนี้แล้วนะ
อืม
เราเคยผ่านมาแล้วนี่ว่าบางทีอะผมแวบตลอดอะนั่งอยู่
เหมือนตามแบบจองเวรจองกรรมเราอยู่
ประมาณนั้นครับ
ประกบอยู่กับเราอยู่ตลอด
ใช่ครับ